ครับ
ถามกันตรงๆบอกกันตรงๆในความรู้สึกของเราเราคิดว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดไหม
มัน
มันย่อยได้มันดีเหลือเกินโอ้โหดินมันนุ่มมันเป็นอย่างที่เขาพูดไหม
ผมก็ว่าช่วยได้อะฟางมันยุ่ยดี
ในความรู้สึกของเราใช่ไหมหลังจากเอามาใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
อ่าในความรู้สึกของเราเลยกับพื้นนาแปลงนี้ที่เราเคยเป็นคนไถเองทำเองอะไรเองอยู่เนี่ย
เออ
ปีนี้เป็นไงรุ่นนี้เป็นไง
ก็ตีง่ายเนี่ยมันฟางไม่เป็นก้อน
ตีง่ายขึ้น เมื่อก่อนมันจะเป็นลูกๆใช่ไหม
เป็นลูกมัน
อือฮึ
ลาย่ำไม่ลง
มันจะอ๋อย่ำแล้วมันก็จะเดี๋ยวก็นูนขึ้นมาเหมือนกดไปทับไปฟู่พอเราเลยไปมันก็ขึ้นมาอีกเหมือนเดิม
เป็นนูนเป็นนูน
แล้ววันนี้เป็นไง
ก็ดูกระจายดีมันไม่ไม่ค่อยจับก้อนเท่าไหร่
กระจายตี ไม่ก็จับก้อน แล้วดิน
ดินจะดินเล็ก
ไปลองลองดึงมั่งว่ะ
ดินหรือลองดึง
ยุ่ยไหม
ยุ่ยขาด
ยุ่ยขาดดีนะครับเห็นเม็ดข้าวบ้างหรือยัง
นึกข้าวผมยังไม่เห็นเลยตอนนี้
ไม่ค่อยได้ดูใช่ไหม
ครับ
เม็ดข้าวลองดูเดี๋ยวจะถ้าเกิดลมพัดอย่างเงี้ยมันจะกองมารวมกันเป็นที่ที่ที่ลองดูแล้วก็จะไปบี้ดู ว่าถ้ามันเป็นน้ำนมไหมมันเป็นอะไรไหมลองพิสูจน์ดูบางทีบางครั้งเนี่ยเราจะได้มั่นใจกับการในสิ่งที่เราทำ แต่เรามีการพูดคุยกันไว้วันก่อนว่าข้าวดีดมันจะแก้ได้ภายภายในสามฤดู ใช่ไหมเราเข้าใจตรงนี้ไหม
ครับ
รู้จักข้าวดีดหรือเปล่า ในในกรณีว่ารู้จักว่าพฤติกรรมมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยเข้าใจมันไหม ตัวของฉไวเอง
อ๋อ
เข้าใจไหม ว่ามันมันต้อง ไอ้รุ่นที่เกี่ยวไปที่เพิ่งจะเกี่ยวเนี่ยเราจะย่อยได้แค่รุ่นนั้น ในฤดูนี้ไอ้รุ่นที่ขึ้นคือรุ่นที่มันเป็นของรุ่นรุ่นที่แล้ว อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม
ครับ
อ่าอายุของมันหนึ่งเม็ดมีอายุสองถึงสิบสองปีอันนี้ก็พอเข้าใจนะนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะขึ้นได้ลึกๆคือเม็ดของมันอยู่ใต้ดินลึกขนาดนั้นมันก็สามารถที่จะขึ้นได้ แต่ขึ้นมาเป็นต้นได้เลย เคยตามมันบ้างไหม เคยขุดตามไหม
ไม่ได้ขุด
ไม่เคยเมื่อกี้คุยกับใครเราคุยกับใครที่เขาบอกว่า
แปลงข้างนา
แปลงข้างในนี้ใช่ไหมเขาบอกเขาตามใช่ไหมยังลึกอยู่เลย
ลึกอยู่ลึกขึ้นมาลึกที่ว่านใหม่
อ่ะ อ่า เขาหวานใหม่
ขึ้น
นะครับนี่ก็เพิ่งหวานด้วย
แหวงลงไปดูมันอยู่ลึก
อ๋อแปลงนี้เหรอ
นี่
แล้วทำไมเขาแลเหลืองๆ
ก็ที่ยา
คุมหญ้า
ฆ่าคงฆ่ายายา
อืมยาคุมนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้หัวเชื้อตัวเร่งช่วยด้วยนะเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยจะไม่น็อกอย่างเงี้ยเขาเรียกน็อกแล้วนะ คือมันจะน็อกไปช่วงระยะเวลาหนึ่งช่วงที่โดน ยายาคุมหญ้า ข้าวก็จะเหลืองลักษณะนี้ นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับความรู้สึกของเราเอาความรู้สึกของเราหลังจากใช้ตัวนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างเอาตรงๆเลยชัดๆ
ผมว่ามันน่าจะได้ผลดีมันดูฟางมันเละมันย่อยดีอะไรดี
<laughs> ไม่ไม่ได้มาเสริมเติมแต่งกันนะ
ครับ
อยากพูดอะไรพูดเลยอยากจะติอะไรอยากจะว่าอะไรว่าเลย ก็ต้องลอง
ต้องลองดูก่อนต้องมันเพิ่งเพิ่งจะฉีด
เพราะยังไม่ เพิ่งจะย่อยอย่างเดียว เพิ่งจะฉีดย่อยเอ่อคาดว่าน่าจะลดได้สักประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในในรุ่นนี้แต่ของฉไวยี่สิบเอ็ดวันน่าจะได้ถึง ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรุ่นแรกเลย เดี๋ยวเราจะตามมาดูนะครับใน แปลงนาแปลงนี้ของคุณฉไวกับกับ แฟนชื่ออะไรนะ
นิตา
นิตาคุณนิตานะครับซึ่งจริงๆแล้วบอกว่าไม่ค่อยได้ลงนาเท่าไหร่ครับคุณฉไวลงคนเดียว
ไม่ไม่ได้ลงครับ
ไม่ลงเลยเขาดูแลเรื่องการค้าขายนะครับแล้วมาดูเดี๋ยวเราตามมาดูเรายังตกใจเพราะว่าเราเห็นเมื่อสักครู่นี้เอ่อรถไถอ่ะเอ่อใช้แก๊สเหรอ
อยู่พวก แก๊ส
รถ <laughs> ผมก็จะเห็นครั้งแรกว่ารถไถนาใช้แก๊สได้
ใช้แก๊สรถย่อมนะ
เออทำมานานยังแปลงมานานยัง
แล้วรุ่นนี้ทำมาปีกว่าแล้ว
เป็นเป็นของโรงวิชาชีพนี้ป่ะ หรือเขายังไงใครทำมา
อาจารย์ของโรงเรียนเนี่ยสั่งให้เขาทำมา
เหรอ อาจารย์เขาคิดเหรอเขาคิดทำมาใช่ไหม
เขาก็รับติดตั้งทำแล้วสั่งมา
อ๋อเขารับด้วยเหรอ มันประหยัดกว่าน้ำมันไหม
มันถ้าช่วงน้ำมันแพงก็ประหยัดกว่า
น่าจะ work กว่าเนาะ
ถ้าน้ำมันถูกๆนี่ก็ดูสูสีกัน
เหรอน้ำมันถูกๆนะลิตรละเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้น้ำมันมีถูก
ยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบกว่าบาทเดี๋ยวนี้สามสิบสองสามสิบสามแล้ว
ก็ สั่งมาตอนนั้นน้ำมันสามสิบกว่า
ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็สามสิบกว่าเหมือนกันนี่
สามสิบ
สามสิบ ยังประหยัดกว่า
เก้าสามสิบ
ยังประหยัดกว่าใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูเลยครับนี่คือวิวัฒนาการแล้วเราจะติดตาม ความเปลี่ยนแปลงของที่นาแปลงนี้นะครับผืนนาแปลงนี้ดูซิว่า ในโอกาสต่อไปนะครับว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างจะบวกหรือลบว่ากันไปตามความจริงนะครับสนใจใช้กลุ่มของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเกี่ยวกับเรื่องหัวเชื้อเอ่ยอะไรเอ่ยไอ้พวกตัวเร่งการเจริญเติบโตสะสมดอกพวกกันเชื้อราพวกกันแมลงบ้างไหมในในความรู้สึก
สนใจที่ปลอดภัยนะ
สนใจ นะฮะเพราะเราไม่มีสารเคมี นะครับคุณผู้ชมก็ลองติดตามแล้วก็ศึกษาดูนะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนตัวเร่งการเจริญเติบโตฮอร์โมนตัวที่จะไปเขาเรียกว่าไป ป้องกันเชื้อรานะครับไปป้องกันแมลง นะครับกลุ่มนี้เป็นเป็นกลุ่มของการป้องกันนะ เราไม่คือเจอแล้วเนี่ยต้องแก้ลำบากแล้ว
แก้ยาก
ป้องกันไม่ให้เจอดีกว่า ของเราก็อยู่ในกลุ่มของการป้องกันด้วยไม่ใช่เหรอ
ป้องกัน
ใช่ไหมชอบลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช้แล้วเพลี้ยไม่มี
เนาะ อ่ะก่อนจะ ลากันวันนี้อยากให้บอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าความรู้สึกที่ใช้มาหรืออยากจะบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องฟางเรื่องอะไร ในความรู้สึกของเราคิดว่ามันความชัดเจนของมันแค่ไหนเชิญครับ
อยากให้ คนทั่วไปอยากไม่ต้องเผาฟางเนี่ย
ครับ
คือลดโลกร้อนด้วย
อือฮึ
แล้วก็เป็นปุ๋ยใน นาเราด้วย
อืม
แล้วก็พวกเพลี้ยจะไม่ค่อยมี
ถ้าเกิดไม่เผาฟางเนาะ
อืม
ในอนาคต
เออเราก็จะไม่ต้อง ได้รับสารเคมี
ส่วนตัวเรา นะครับ
ปลอดภัยเราด้วย
อืมนี่คือสำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าเราปลอดภัยคนอื่นก็ปลอดภัย นะครับนี่คือเรื่องดีๆจากคุณฉไวนะครับที่เอาฝากไว้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจอยากจะ สั่งหรืออยากจะใช้นะครับเจ้าหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นี้ได้หรือถ้าเกิดอยู่ละแวกนี้ก็โทรมาหาฉไวได้เลยนะครับสามารถสั่งที่ฉไวก็ได้เนาะ
ครับ
นะครับฉไวก็ยินดีที่จะ เอาไปให้ <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหัวเชื้อหรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามนะครับของบริษัทรักไทยแปดสิบนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฉไวเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวจะตามมาใหม่
ครับ
นะโอกาสหน้าจะมาดูซิว่าตั้งตะวาดยันเกี่ยวจะเป็นไงบ้าง นะครับไม่ซีเรียสนะ
ไม่
<laughs> ครับลาไปก่อนครับ